สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ดาวนี่นะคะ วันนี้ก็ได้รับหน้าที่นะคะ มาเป็นพิธีกรในการที่จะสัมภาษณ์พี่น้องรับเชิญของเราอีกเช่นเคยนะคะ และพี่น้องรับเชิญของเราวันนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะ ก็เป็นเด็กๆของคริสตจักรเด็กของเรานี่เองนะคะ ที่วันนี้ครูดาวก็ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ ก็ขอเชิญพี่น้องที่จะกดหัวใจกดไลค์กด love ส่งมารัวๆเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆของเรานะคะครูดาวก็จะขอแนะนำน้องนาวินกับนาวาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะครูดาวอยากจะให้น้องนาวินกับน้องนาวาที่จะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้กับพี่น้องของเราได้รับฟังค่ะ
ก็สวัสดีนะคะผมเด็กชายธัญวุฒิ มัชฌิมานะครับอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อายุ 11 ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายนาวิน มัชชิมาครับ ชื่อเล่นชื่อน้องนาวินครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อายุ10 ปีครับผมลูกแม่ตุ๊กตากับพ่อจอนครับ
ค่ะลูกคุณแม่ตุ๊กตาแล้วก็คุณพ่อจ้อนของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูดาวก็อยากจะมาถามนาวินกับนาวาค่ะ ในเรื่องของประสบการณ์ในการที่เด็กๆทั้งสองได้เข้าร่วมโครงการของซุปเปอร์จิ๋วค่ะเจาะโลกพระคัมภีร์ว่ามีประสบการณ์ยังไงในการเข้าแข่งขันหรือในการคือเหตุการณ์ครั้งแรกในการอยากจะเข้าร่วมแข่งขันนะคะว่ามีความคิดยังไง
ก็ ของผมนะครับก็จะเป็นตอนแรกครูก้อยนะครับก็ได้มาติวให้พวกเรานะครับก็ติวไปสักพักหนึ่งพวกเราก็มีความฝันหวังว่าพวกเราคริสตจักรร่วมนิมิตจะได้ติด1 ใน 10นะครับแล้วก็ เมื่อพระเจ้าเห็นความตั้งใจของพวกเราพระเจ้าก็ส่งผู้รับใช้ของพระเจ้ามานะครับชื่อว่าลุงเป้งอยู่คริสตจักรที่1เชียงใหม่นะครับ ก็พอลุงเป้งมาสอนปุ๊บก็พวกเราก็ได้มา ใช้ ความรู้อะไรกับลุงเป้งได้เยอะเลยลุงเป้งก็สอนพวกเราได้เสริมทักษะเรื่องดาเนียลหลายๆด้านครับก็ แต่ที่ผมจะเล่าก็คือก็การสอบพระคัมภีร์ดาเนียลครั้งนี้ผมก็ มีความประมาทในตัวเองสูงไม่เหมือนปีก่อนๆการประมาทครั้งนี้ก็ทำให้ผมทำคะแนนออกมาได้แย่กว่าที่คิดครับก็รู้สึกว่าตัวเองประมาทไม่พึ่งพาในพระเจ้าครับผมแต่ก็สุดท้ายก็มาสารภาพบาปกับพระเจ้านะครับเพราะว่าคะแนนตัวเองดูแล้วไม่ได้สักเหรียญแน่ๆแล้วแต่พอมาอธิษฐานกับพระเจ้าก็บอกว่าอย่างน้อยขอให้ผมเนี่ยได้สักเหรียญทองแดงก็ยังดีแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าให้เกินคาดครับผมได้เหรียญเงินมาครับ
ค่ะพี่นาวินครับ
ก็ประสบการณ์ตอนแรกผมก็ได้เรียนกับครูก้อยครับผมแล้วก็มีความฝันว่าจะต้องมีคนได้ จะต้องมีคนได้ของรางวัลหรือจะติด1 ใน 10ครับแล้วเราเรียนไปเรียนมาพระเจ้าส่งผู้รับใช้ของพระเจ้ามาก็คือลุงเป้งครับผมเรียนกับลุงเป้งได้สักพักหนึ่งแล้วครับแล้วพวกผมก็เป็นโควิดครับผมแล้วพวกผมก็ได้กักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับแล้วพวกผมก็ยังได้เรียนอยู่ตลอดทุกวันนะครับพอถึงวันสอบพวกผมก็ เลยสอบแล้วก็ผมได้คะแนนที่ออกมาได้ดีเลยครับผม
ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับครอบครัวนี้นะคะถึงในขณะที่เด็กๆป่วยเด็กๆก็ไม่เคยขาดเรียนกับ ลุงเป้งเลยนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่เป็นพระวจนะคำที่ให้เด็กๆได้ซึมซับเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็ครูดาวก็อยากจะถามเด็กๆนะคะว่ารู้สึกตื่นเต้นไหมคะเมื่อรู้ว่าตัวเองได้คว้ารางวัลของโครงการซุปเปอร์จิ๋วเจาะโลกพระคัมภีร์มา
ก็ส่วนตัวของผมนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจ แต่ก็มีเสียใจเรื่องคะแนนของตัวเองเล็กน้อยครับ แต่ก็ดีใจที่พอรู้ว่าพระเจ้ายังเมตตาผมให้เหรียญเงิน ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ทำดีแล้ว พระเจ้าก็ช่วยพวกเราด้วยครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ
ค่ะพี่นาวินค่ะ
ก็ผมก็ คือผมตื่นเต้นมากครับที่ผมได้รับรางวัลระดับเหรียญทองครับเพราะว่าเป็นปีแรกที่ผมได้แข่งครับผมก็ไม่คิดว่าจะได้เหรียญหรือว่าคะแนนอะไรที่มันจะดีขนาดนี้ครับก็ขอขอบคุณพระเจ้าครับ
ส่วนตัวของครูดาวก็ดีใจนะคะตื่นเต้นกับเด็กๆทุกคนเลยนะคะที่ได้เหรียญนะคะไม่เพียงแค่นาวินนาวาแต่เด็กๆทุกคนที่ได้เข้าร่วมแข่งขันนะคะเด็กๆได้เหรียญคุณครูก็ตื่นเต้นดีใจไม่เพียงแค่นั้นนะคะแต่คุณครูดีใจมากยิ่งขึ้นเมื่อเด็กๆได้รู้จักกับพระวจนะคำของพระเจ้ามากขึ้นนั่นเองนะคะค่ะครูดาวก็อยากจะให้ อยากจะรู้ว่านาวินกับนาวานะคะเมื่อเรียนพระธรรมดาเนียลเมื่อศึกษาเยอะๆแล้วมีประสบการณ์อะไรกับพระเจ้าพระเจ้าได้ทำการอัศจรรย์ในการแข่งขันครั้งนี้มากเพียงไหนคะ
ส่วนของผมเนี่ยครับก็ได้รับบทเรียนมาจากการแข่งขันแล้วครับ ก็ การแข่งขันนี้ผมเคยไปแข่งขันเกี่ยวกับกีฬาช่วยคนตกน้ำนะครับ ก็ เกณฑ์ออกมาของผมเหลืออีก1 วินาที ผมจะได้เหรียญทอง แต่สุดท้ายก็ได้เหรียญเงินมา เรื่องดาเนียลก็เหมือนกันครับ ผมขาดอีกคะแนนเดียว ผมก็จะได้เหรียญทองเหมือนกันครับก็เลยรู้ว่าพระเจ้าให้บทเรียนเรามาแล้ว เพราะฉะนั้นการแข่งขันปีหน้าหรือการแข่งขันอะไรต่อๆไปเราควรพึ่งพาพระเจ้าครับ เพราะว่าการแข่งขันหลายๆอย่างผมคิดว่าผมทำได้ ผมเก่งแล้ว ผมก็เลยไม่ได้เหรียญทองหรือที่หนึ่งมาครับ
ค่ะพี่นาวินค่ะ
ของผมก็คือ ผมทุกรอบที่ผมจะเข้าเรียนหรือก่อนสอบ ทุกอย่างผมก็จะอธิษฐานกับพระเจ้าไว้ครับผมอธิษฐานกับพระเจ้าตลอดตลอดตลอดจนมาถึงวันสอบก่อนสอบผมก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าไว้ครับ แล้วสุดท้ายผมได้สอบออกมาได้คะแนนที่ดีเลยครับ
ค่ะครูดาวก็อยากจะหนุนใจนะคะสำหรับเด็กๆ หรือผู้ปกครองทุกคนนะคะ การเรียนพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ ก็จะทำให้เราได้เติบโตกับพระเจ้า แล้วก็มีประสบการณ์กับพระเจ้าเหมือนอย่างเด็กๆ ทั้งสองคนนี้นะคะ แล้วก็ครูดาวก็อยากจะให้พี่นาวินกับพี่นาวานะคะ ได้เหมือนกับบอกข้อคิดหรือว่าบอกวิธีในการเรียนในการจำข้อพระคัมภีร์ให้กับเพื่อนๆ หรือผู้ปกครองเด็กๆทุกคนที่เขาจะมีวิธีการในการจดจำข้อพระคัมภีร์ในการเรียนการสอนต่างๆ เหมือนอย่างเด็กๆอะค่ะ
ของผมนะครับการก็ถ้าเป็นการอ่านพระคัมภีร์การอ่านพระคัมภีร์ไม่ใช่การอ่านผ่านๆไปการอ่านพระคัมภีร์เราควรที่จะอ่านซ้ำๆไม่เข้าใจก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเข้าใจถึงจะได้เปลี่ยนบทใหม่นะครับถ้าเราไม่เข้าใจก็อ่านบทนั้นไปเรื่อยๆเพื่อที่เราจะได้ข้อคิดจากหลายๆด้านพอเราอ่านเยอะๆเราก็จะได้ข้อคิดจากหลายๆด้านนะครับแต่ผมว่าถ้ายิ่งดีเลยก็คืออ่านพระคัมภีร์ไปเฝ้าเดี่ยวไปด้วยนี่ยิ่งดีเลยครับ
โอเคค่ะ พี่นาวินค่ะ
ส่วนของผมก็คือการจดจำพระคัมภีร์ให้ดีที่สุดก็คือการอ่านแล้วทบทวนบทเรียนแล้วก็อ่านทบทวนบทเรียนจนกว่าเราจะเข้าใจนะครับหรือจะสร้างคำถามแล้วมาตอบกับตัวเองก็ได้เช่นกันครับเราจะได้ช่วยเป็นการทวนความจำในเรื่องพระคัมภีร์ด้วยครับ
โอเค ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการหนุนใจของนาวินกับนาวานะคะ ก็เป็นการหนุนใจครูดาวเหมือนกันนะว่า เราทุกคนควรที่จะเข้าใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น โดยการอ่านพระคัมภีร์ โดยการที่เราจะเฝ้าเดี่ยวนะคะ ไม่ว่าเราจะเรียนน้อยเรียนมาก แต่เมื่อเราตั้งใจที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า เดี๋ยวพระเจ้าก็จะมีแผนการแล้วก็พระเจ้าก็จะนำชีวิตของเรานำทิศทางของเราไปให้เราได้ดำเนินชีวิตอยู่ในทางที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ครูดาวก็อยากจะให้พี่นาวินกับพี่นาวานะคะ หนุนใจพี่น้องนะคะ หนุนใจเพื่อนๆที่จะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางคริสตจักรค่ะ
ก็ของผมนะครับก็คือการที่เราเข้ามาร่วมกิจกรรมของคริสตจักรเนี่ยผมคิดว่ามันดีมากๆเลยครับเพราะว่าการที่เราเข้ามาร่วมกิจกรรมของทางคริสตจักรทุกครั้งที่เรามีโอกาสเนี่ยเราควรที่จะเข้านะครับเพราะว่าการเข้ามาไม่ได้เป็นการมารับของรางวัลเพราะว่าของรางวัลมันก็เป็นแค่ของนอกกายสิ่งที่เราจะได้ภายในจิตใจของเราก็คือพระวจนะของพระเจ้าครับ
ค่ะพี่นาวินค่ะ
ของผมก็อยากเชิญชวน พี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรร่วมนิมิตหรือทุกคนที่จะได้มาเข้าร่วมกิจกรรมของคริสตจักรหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพระวจนะคำของพระเจ้าอยากเชิญชวนให้มาเข้าร่วมครับผมเพราะเราสิ่งที่เราจะได้กลับมาไม่ใช่ของรางวัลหรือสิ่งนอกกายอื่นใดแต่ได้ความใกล้ชิดและติดสนิทกับพระเจ้าและได้รับข้อพระคัมภีร์และพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้นด้วยครับ
ค่ะก็นะคะก็ขอหนุนใจนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้หนุนใจไปแล้วนะคะว่าขอให้พี่น้องทุกคนรวมถึงเด็กๆทุกคนนะคะ ที่จะเข้าร่วมนะคะในทุกกิจกรรม เพราะว่าทุกกิจกรรมที่ทางคริสตจักรของเราได้จัดขึ้นนะคะ ก็เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องและตัวเด็กๆเองที่จะเติบโตกับพระเจ้า ติดสนิทกับพระเจ้า ไม่เพียงแค่ตัวเด็กๆ และผู้ปกครองจะได้รับพระพร แต่เราสามารถที่จะเป็นพระพรต่อราชอาณาจักรของพระเจ้าได้นะคะสำหรับในการเป็นคำพยานหนุนใจในวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะครูดาวก็ขอขอบคุณพี่นาวินพี่นาวานะคะ ที่มาเป็นคำพยานแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับพี่น้องของเรา